สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในการเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยครูแม็ก นายเจษฎากรอลามแก้ววงศ์ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ประเภทของเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีนะครับที่ใช้บรรเลงในวงดนตรีไทย และวงดนตรีสากล มีหลากหลายชนิดตามลักษณะการใช้งาน และเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำและจัดกลุ่มเครื่องดนตรีนะครับ จึงแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ตามลักษณะการเล่น และลักษณะของเครื่องดนตรีนะครับ ดังนี้ 1. เครื่องดนตรีไทย 2. เครื่องดนตรีสากล แต่ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีไทยกันก่อนนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ เครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทยนะครับ ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เกิดจากการสร้างสรรค์ โดยใช้ภูมิปัญญาของคนไทยในอดีตและปัจจุบัน แบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ 1. เครื่องดีด เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียง โดยการใช้นิ้ว หรือใช้อุปกรณ์อื่นๆดีด หรือเกี่ยวที่สายนะครับ ให้สั่นสะเทือนเกิดเป็นเสียง แล้วส่งผ่านเสียงนั้นเข้าสู่กล่องเสียง เพื่อทำให้เกิดเสียงดังกังวาน เช่น จะเข้ พิณ ซึง เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปตัวอย่างของเครื่องดีดกันเลยนะครับ 2. เครื่องสี เป็นเครื่องดนตรีนะครับที่ทำให้เกิดเสียงโดยการสร้างแรงสั่นสะเทือน บนตัวสายด้วยการใช้คันชักที่ขึงตึงด้วยสายที่เรียกว่าหางม้านะครับ ซึ่งอาจจะวางแทรกอยู่ระหว่างสาย เช่น ซอด้วง ซออู้ เป็นต้นนะครับ หรือแยกเป็นอิสระอยู่ภายนอก เช่น ซอสามสาย สล้อ เป็นต้น มาสีกับสายนะครับทำให้เกิดเสียงดังกังวาน และยาวต่อเนื่องกัน เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ 3. เครื่องตี เป็นเครื่องดนตรีนะครับที่ทำให้เกิดเสียงโดยการใช้มือหรือไม้ตีกระทบลงบนวัตถุต่างชนิดกันนะครับเช่น ไม้ หนัง โลหะ เป็นต้น ทำให้เกิดเสียงจากการกระทบกันเช่น กลองแขก ฆ้องวงใหญ่ เป็นต้นนะครับเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ 4. เครื่องเป่า เป็นเครื่องดนตรีนะครับที่ทำให้เกิดเสียงโดยการเป่าลมเข้าไปในตัวเครื่องดนตรีนั้นๆให้แทรกผ่านวัสดุที่ทำให้เกิดเสียงเช่น ปี่ใน ขลุ่ยเพียงออ เป็นต้นนะครับเราไปดูตัวอย่างกันครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนกับการเรียนเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีไทย วันนี้นักเรียนได้ความรู้อะไรกันบ้างครับ โอเคครับเดี๋ยวครูมาสรุปให้นักเรียนฟังนะครับ วันนี้นะครับเราได้เรียนรู้ ว่าประเภทของเครื่องดนตรีไทย แยกออกเป็นกี่ประเภทนะครับ ประเภทของเครื่องดนตรีไทย จะแยกออกเป็น4ประเภทนะครับ 1. เครื่องดีด 2. เครื่องสี 3. เครื่องตี และ 4 นะครับ เครื่องเป่า โอเคครับนักเรียนเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าครับ ให้นักเรียนนะครับหยิบสมุดขึ้นมา แล้วเขียนวันที่ลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะมีรูปภาพ พร้อมกับโจทย์ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วตอบคำถามลงในสมุดนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ